อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดในเรื่องของ การกลับตัวนะครับของกราฟว่าการเสียรูปแบบของเทรนเนี่ยหรือว่าเรียกว่าการกลับตัวนั่นแหละ มัน เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับ ก็ทำไมถึงต้องรู้เรื่องนี้นะครับ ประโยชน์เรื่องนี้เนี่ยจะมี 2 ข้อหลักๆนะครับ ข้อที่ 1 สามารถทำให้เรา หาจุดเข้าออเดอร์ได้นะครับ ในต้นเทรนใหม่นะครับ ก็คือเมื่อกราฟมีการกลับตัวเนี่ยก็คือมันมีการเปลี่ยนเทรนใช่ไหมครับ เราสามารถเข้าเทรดได้ช่วงต้นเทรนเลยนะครับ ข้อที่2นะครับคือสามารถหาจุด TP นะครับได้แม่นยำมากขึ้น ก็คือถ้าสาย follow trend เนี่ยเราก็ ทิ้งออเดอร์ไว้เรื่อยๆนะครับให้มันเคลื่อนที่ขึ้นไปเรื่อยๆ ทีเนี้ยเราจะไปปิดออเดอร์ก็ต่อเมื่อกราฟเนี่ย มันเสียรูปแบบของเทรนนั้นไปแล้วนะครับ ทีเนี้ย จุดสังเกตนะครับในการเสียรูปแบบของเทรนเนี่ยมันมีอยู่ 3 ข้อหลักๆ ด้วยกัน จุดสังเกตที่1นะครับมันจะมักเกิดขึ้นบริเวณแนวรับและแนวต้านใหญ่นะครับ แนวรับและแนวต้านใหญ่เนาะก็อาจจะเป็น time frame day นะครับหรือว่า time frame H4 นะครับ จุดสังเกตที่2นะครับ มันมักจะเกิดขึ้น มักจะมีแท่งกลับตัวนะครับที่ time frame ใหญ่เช่นกันนะครับ แท่งกลับตัวเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูนะครับ จุดสังเกตที่3นะครับ low และ high เนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เช่นอะไร เช่นว่า high เขา สูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆ อยู่ดีๆนะครับ high มีการปรับตัวต่ำลงนะครับ แล้วก็ low มีการปรับตัวต่ำลงนะครับ แบบนี้ก็คือ low และ high มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง 3 ข้อ หลักๆ ดังนี้ นะครับ ที่เป็นจุดสังเกตแต่ มันไม่เสมอไปนะครับ มันไม่เสมอไป แต่โดยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่ากราฟเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ บางทีเนี่ยมีจุดสังเกตครบที่ 3 ข้อแล้วมันอาจจะไปต่อก็ได้นะครับ ใครจะรู้ แต่ว่าหลักๆมันก็จะไม่พ้น 3 ข้อนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปดูกราฟจริงกันว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะ อันนี้ผมเปิดกราฟUSD CHF นะครับ ก็ดูมาก่อนคร่าวๆแล้วแหละที่ time frame H4 เนาะ ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันคือเทรนขาลงใช่ไหมครับ ก็คือจากตรงนี้มาเรื่อยๆเลย อ่ะลองตีดูนะครับ ประมาณนี้ เนาะ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ คือกราฟเนี่ยมันไม่ได้เคลื่อนที่เป๊ะๆเหมือนในภาพวาดที่เขาสอนเรานะฮะ เพราะฉะนั้นเราตีแค่ประมาณนี้เราก็มองเป็นเทรนขาลงได้แล้ว เนาะ เทรนขาลงเป็นยังไง ก็สังเกตง่ายๆฮะเห็นไหม ดูจุดนี้นะครับ ตั้งแต่จุดนี้เลย high นะครับ ต่ำลงเรื่อยๆ high ต่ำลงเรื่อยๆ high ต่ำลงเรื่อยๆ low ก็ต่ำลงเรื่อยๆ ต่ำลงเรื่อยๆ ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเทรนขาลงเนาะ ทีเนี้ย เราจะรู้ได้ไงว่า ไอเทรนขาลงตรงเนี้ยมันถึงจุดสิ้นสุดแล้ว จำข้อสังเกตแรกได้ไหมครับ มันมักจะเกิดขึ้นที่บริเวณแนวรับแนวต้าน เรามาตีแนวรับแนวต้านกันก่อน ประมาณนี้นะครับ ใครยังตีไม่เป็นนะครับ ไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ทำไว้หมดแล้วนะครับ นี่คือแนวรับเนาะ ตีแนวต้านไว้ เผื่อๆนะครับ จริงๆก็ ดูจุดกลับตัวก็ใช้แค่แนวรับนะครับ ดูจุดกลับตัวของ ขาลงเนาะ มาซูมดูกันนะครับ ปึ๊บ นะครับ ทีเนี้ย สำหรับกราฟตัวนี้นะครับ มันเป็นเทรนขาลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จริงๆสามารถอนุมานได้แล้วว่า มันจะกลับตัวแล้วนะครับ หรือมันเสียรูปแบบของเทรนขาลงแล้วยังไงนะครับ ดูตรงนี้ฮะ ที่บริเวณแนว รับตรงนี้นะครับ โลนะครับ จากเดิมที่ว่าโลมันต่ำลงเรื่อยๆ มาถึงตรงนี้นะครับ โลมันเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ โลที่3นะครับ มีการปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อย ถ้า โลที่4นะครับ ถ้าโลที่4คือตรงนี้นะครับ ประมาณช่วงนี้ ถ้าเขามาทำโลแล้วสูงขึ้นกว่าเดิม แล้วขึ้นไปทำไฮอีกรอบนึง แบบนี้นะครับ ก็สามารถ ยืนยันได้แล้วว่ากราฟเนี่ยมันจะมีการปรับตัว เป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะครับ ลองตีเส้นดูก็ได้นะครับ นี่ นะครับ ลักษณะนะครับ ถ้าเราตีกราฟไว้เนาะเขาก็จะเคลื่อนที่มาประมาณนี้ มันอาจจะไม่เกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าคนจะมองยังไง นะครับ แบบนี้ นะครับ เคลื่อนที่แบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้าไปแบบนี้แล้วเนี่ยก็ มันก็ถือว่าจากเทรนขาลงเนี่ยกลับตัวเป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้จุดสังเกตที่3ที่ผมพูดไว้ใช่ไหมผมลืมเลยนะครับ มันจะชอบเกิดแท่งกลับตัวนะครับ บริเวณ แนวรับนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ แท่งตรงนี้ หรือตรงนี้นะครับ ก็สามารถมองว่าเป็นแท่งเทียนกลับตัวได้นะครับ เพราะว่า มันเป็นรูปแบบที่ พยายามจะลงนะครับ เป็นรูปแบบที่พยายามจะลง แต่ว่า วอลลุ่มขาเซลล์ไม่มีนะครับ กลายเป็นว่าราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นมาสูงขึ้นนะครับ แบบนี้ก็แสดงว่าแรง sell ไม่มีแรง buy กำลังมานะครับ ก็ คาดการณ์ได้ว่า เป็นแท่งกลับตัวอย่างหนึ่งนะครับ <coughs> ทีเนี้ย พอเรารู้แล้วว่ากราฟมันกำลังจะกลับตัวเนี่ย เราจะสามารถเข้าเทรดแบบไหนได้นะครับ ถ้าใครที่ดูช่องผมมาเนี่ย จะทราบอยู่แล้วนะครับว่า เวลาเราเทรดเราเทรดตามเทรนเนาะทีเนี้ยถ้าเราคาดการณ์ได้ว่าจากขาลงเนี่ยมันจะเป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะครับ เราก็สามารถเข้าออเดอร์ได้ที่ช่วงนี้เลย นะครับ เข้าออเดอร์ได้ที่ช่วงประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ follow trend ไปเรื่อยนะครับ ปิดกำไรตรงไหนขึ้นอยู่กับสไตล์การเทรดของคุณว่าเป็นเทรดสั้นหรือว่าเทรดยาวนะครับ ถ้าใครจะ run trend ก็ถ้าเรารู้แล้วว่าตรงเนี้ยมันกำลังสร้างเทรนขาขึ้นอยู่เราก็ สามารถเข้าได้ที่ต้นเทรนเลยนะครับ แบบเนี้ย ก็จะคุ้มค่าในการเทรด1ครั้ง นะครับ วันนี้นะครับก็พูดประมาณนี้ นะครับ ส่วนใครที่ อยากได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถกดติดตามช่องไว้ได้ นะครับ หรือใครที่ยังเทรดไม่เป็นนะครับ ก็สามารถไปดูคลิปพื้นฐานของผมได้นะครับ ที่อยู่ในช่องทำไว้หมดแล้วนะครับ ใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเข้าไปตอบนะครับ วันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ